กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินนะคะก็จะพามานะคะในแนวทาง แนวทางฮาฮานอยนะสายด่วนนะคะ งวดก่อนแอดมินให้เข้า สี่เก้า เฉพาะกิจนะคะก็เลยไม่ได้สรุปเนาะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะบ้านฟรีนะคะอย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะบ้านฟรีของน้องสาวโซเองนะคะ เขียนปากกาสีชมพูแล้วมันหมดเว้ยมันไม่ออกแล้วพี่ๆจ้ะเงินลาย นะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะเป็นห้าสองนะคะออกแล้ว มีห้าสอง มีเก้าเจ็ด มีหนึ่งหก แล้วก็จะเป็นห้าเจ็ด อีกหนึ่งคู่นะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์นะคะ นี่อย่าลืมกลับเนาะหกเจ็ดนะคะ นี่หนึ่งเก้า เดี๋ยววันนี้รู้สึกจะมีแถมให้นะ แถมไปคู่หนึ่งนะคะสอง สองหกสองเก้าแถมใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะตัวแถมบางทีตัวแถมก็มานะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า